เออ
อันนี้
ไม่รู้ว่าแต่หัวแย่น้ำอะไรเราก็สวมปรับอ่ะ
มันไม่มันว่ายดิ
ไว้น้ำนะ
เอ้ยมันก็ต้องขึ้น มันมีอยู่ในน้ำ
ถ้างูกินปลาไว้น้ำใช่ไหม
อืม
อุ้ย
มันหัวแม่งเลย
หนีนะไวด้วยนะ นั่นนั่นนั่นแน
อืม
แน่มันรู้
่รู้ด้วยนะ ม้วนเลยพี่
มันเอาตัวบางหัวมันเลย
ก็ไม่เล็กนะเนี่ย
อ่
อ่ะ
ขึ้นมาเถอะก็ช่วย
า เออ
โอ้ยเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แน่แน่
ไอ้ประเภทเนี้ยสู้แน่นอน
อืม
งูมีพิษแน่นอน
นี่ไงบอกว่าฉกไหมฉกไหม
ดู อืม
ขอให้ชูหัว
อืม
อืมขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้วกดดันมันก่อนมันเคลียร์ไปเรื่อยๆ
แหมโคตรฉลาดเลยดูมัน
เออมันเอาตัวมันบังหัวมัน
เออ ใช่ สุกหัวมันรู้แล้ว
โอ้มันเป็นป่องฉัดเลยนะ
โอ้ยป่าเอ้ย
ป่องฉัดเลย
ลายขนาดนี้ไม่มีพิษก็โอ้ย
ป่องฉัดเลย
รู้จักวางไงล่ะ
ขาวดำฉัด
ชู
ทาง
ชัดมากเลย
หัว
เอ้ยมันเอาหัวไปข้าง
อืม กดดันกดดัน
น่ากลัว
ล่าง
แสดงก็อยู่คอบอมานานแล้วไม่มีใครมาเปิดดู
อืมเนี่ย
หลอกขาบนัดนี่แล้วไม่ใช่แล้ว
นี่แหละไอ้ลูกคนงานจะโดนเสยของเงี้ย
อุ้ยได้แล้วพี่ได้แล้วได้
อืม
พี่ดึงดึงเอ้ยอย่าเพิ่ง
แล้วได้เลยได้เลยโอ้ยเดี๋ยวพี่นะเดี๋ยวพี่นะมันไวว่ะ
อืมเมื่อกี้มันเข้าอ่ะ
แสดงก็อยู่มานานแล้วหลอกขาบนัดนี่
มันไว
ดีไม่มาเจอออก่ลูกร้านอีกเนอะ
อุ้ยแน
กี้มันเข้าไปแล้ว อืม เข้าเลย
แม่
กดดันเออกดดันไปเรื่อย
เฮ้ย เฮ้ยโฟมลอย
ดีกองมีกองโฟม มันอยู่ได้ไง
เอาหินโยนลงไปให้มันอันนี้ได้ปะ
ได้
ฮะ
ได้
ให้มันตกใจใช่ไหม
ตกใจอะ
อืม
ตกใจ ก็ทิ้งโยนมา
โอ้ยแมนเออ
อุ้ยโดนตัวด้วยนี่
อืม
เอาดึง
แม่น
อ่ะได้แล้ว
เออ
ดึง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 
ได้ดึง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 อุ้ย
ดึง
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
อืมเสร็จโจแล้ว
โอ้ยกันดิ
ไปแล้วหนูไปแล้ว
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนว่ามันติดเยอะติดน้อยเดี๋ยวมันหลุด
หนูไปแล้ว
อุ้ยสูงเลยเลย
ได้ไหม ได้ไหม
ได้ หนีทำไมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเอาสิ
เออได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะเอาใกล้ๆแล้วค่อยงัดขึ้นนะ
ไปถ่ายรูปเลยป้า
ถ่าย
หาย
เออ
แล้วถ่ายแล้ว
อย่างเดียว
อุ้ย เหลืองอ๋อยเลยอ่ะ
แม่หนี
อ่าเดี๋ยวผมจะยกขึ้นแล้วก็ถ่ายนะ
โอเค
ดูความยาวดูดู
อุ้ย
โอ้